สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนอยู่กับ KengJangClub เหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาเที่ยวสถานที่แห่งหนึ่งนะครับ สถานที่นี้ชื่อว่าวัดถ้ำเขาประทุน อยู่อำเภอเขาชะเมานะครับ จังหวัดระยองนะครับเพื่อนๆสถานที่นี้นะครับจะน่าสนใจแค่ไหน มีอะไรให้เราชมกันบ้าง วันนี้มาพร้อมกับสายฝนนะครับเพื่อนๆทุกคน ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวครับ ไปดูพร้อมผมกันเลยนะครับ ทุกคนไปกันเลย เข้ามาด้านในนะครับ ก็จะเจอกับแผนที่แนะนำสถานที่ต่างๆนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้าง และจะมีไกด์น้องๆนักเรียนคอยให้ความรู้เกี่ยวกับสถานที่ต่างๆนะครับ ไปรับชมบรรยากาศด้านในกันเลยครับ เมื่อเข้ามาภายในนะครับ สิ่งแรกที่จะได้เจอนะครับ ทุกคนก็คือท่านวิรูปักโขนาคราชนะครับ และพระปางป่าเลไล ไว้สำหรับให้คนที่เกิดวันพุธกลางคืน ได้ทำการสักการะบูชาได้เลยนะครับ ต่อมานะครับจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ เข้ามาบูชาสักการะพระพุทธรูปภายในถ้ำพญานาคนะครับ ชมบรรยากาศกันเลยนะครับว่าสวยงามขนาดไหน ภายในถ้ำนะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับ หินงอกหินย้อยต่างๆนะครับ สวยงามเป็นธรรมชาติมากเลยนะครับเพื่อนๆสามารถสักการะบูชานะครับ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้กับเพื่อนๆทุกคนได้อย่างดีเลย มีพระปางมหาจักรพรรดิตั้งเด่นเป็นตง่าให้เราเคารพสักการะได้เลยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อนๆทุกคนจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ เดินทางลัดเลาะไปในช่องของภายในถ้ำแห่งนี้นะครับ จะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ ไปดูจุดชมวิวอีกจุดหนึ่ง ซึ่งเป็นจุดที่อันซีนอีกจุดหนึ่งมากๆเลยนะครับเพื่อนๆทุกคนตามผมไปดูกันเลยครับ ว่าจะเป็นจุดไหนและสถานที่อะไรนะครับ ไปดูกันเลยครับ และจุดที่สำคัญอีกจุดหนึ่งของถ้ำแห่งนี้นะครับ ก็จะคือจุดถ่ายรูปช่องแสงพญานาคนั่นเองครับเพื่อนๆทุกคน ดูนะครับเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับ จะมีลำแสงที่เป็นคล้ายๆกับเศียรพญานาคนะครับเพื่อนๆทุกคน ดูแล้วก็รู้สึกขนลุกไปตามๆกันเลยนะครับเพื่อนๆทุกคน สวยงามมากเลย บรรยากาศภายในถ้ำนะครับเพื่อนๆก็จะประกอบไปด้วยหินงอกหินย้อยนะครับ สวยงามมากเป็นธรรมชาติมากเลย อากาศก็จะชื้นๆเย็นสบายหน่อยครับ หลังจากที่เราได้ชมบรรยากาศภายในถ้ำพญานาคแล้วนะครับเพื่อนๆทุกคน จุดต่อไปที่ผมจะพาไปก็คือ จุดล่องเรือลอดถ้ำนะครับ เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลย จะเป็นยังไง จะน่าสนใจแค่ไหน เพื่อนๆล่องเรือไปชมบรรยากาศพร้อมผมได้เลยนะครับ ไปกันเลย พระอุ้ม พระอุ้มปะกุ้งพระอุ้มปะกุ้ง ลงเฮ้ยเสียวเว้ยเสียวเว้ย นี่ไง ก้มด้วยใช่ไหม
น้ำมันขึ้นครับผม
น้ำขึ้นด้วย น้องเบียร์เห็นไหมลูก มืดเลย
มกบางอ๋อเบียร์ไม่เบียร์บอกว่าหนูนั่งหนูก็ไม่รู้สึกอะไร ก็จะไม่มีน้ำเดินเข้าได้เลย เดินได้นะ ใช่
น้องเบียร์เห็นไหมลูก เห็นไหมครับโบกมือให้พ่อหน่อยเดี๋ยว
มือหน่อย
โบกมือหน่อยเร็ว
มือหน่อย
นี่ข้างหลังเนี่ยข้างหลังเนี่ย
ไปหาพ่อพ่ออยู่ไหนวะ
พ่ออยู่นี่บ๊ายบายเร็วบ๊ายบายเร็ว โอ้ ลึกนะเนี่ย
ที่จริงเก่งต้องนั่งฝั่งนู้นเนาะ
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ดูดิน้องก็ต้องอยู่
เพื่อนๆจะไม่สามารถนั่งเรือลอดถ้ำแบบนี้ได้ตลอดทั้งปีนะครับ จะมีน้ำเฉพาะกลางเดือนกรกฎาคมของทุกปีเป็นต้นไปเท่านั้น เพื่อนๆจึงจะสามารถนั่งเรือลอดถ้ำหรือลอดอุโมงค์แบบนี้ได้นะครับ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับเพื่อนๆ
ไหนเบอร์สิ พี่ครับพี่ครับพี่หลบเรือนะครับพี่ พี่เหรอ แล้วครับ ล่มอ่ะ
โอ้ ระวังมือนะลูก
กลางนะครับ
โอ้โห
โอ้โดนตีเหรอ
พี่ลงได้เลยใช่ไหม
โอ้ยอย่าเบรก
ฮะ
เดี๋ยวให้ขึ้นก่อน
ฮะ
ต้องให้
ลงก่อนก็ได้แป๊บนึง
ระวังนะ ระวัง รับลูกก่อน รับลูกให้ก่อน
ปึ๊บ เปียกไหมลูกนี่ยืนกับป้าเขาก่อนปุ๊บ เดี๋ยวพ่อยืนแป๊บนึงลูกแป๊บนึง
อ้าว
เอาให้ลูกเลย เดียยืนกับพ่อยืนแม่
ไปทางซ้าย
ไม่เอาอันใหญ่ดิ แอนเอาอันใหญ่ดิ
ไปทางซ้ายไปทางซ้ายข้ามอยู่ทางซ้าย ต้นตะเคียน เอานี่ไป แล้วคุณสามคนแม่ลูก
ไปน้องเดียจับพ่อ
<laughs>
หลังจากที่เราได้ล่องเรือลอดถ้ำมาแล้วนะครับเพื่อนทุกคนจะโผล่มายังสถานที่อีกที่หนึ่งนั่นคือสถานที่ที่ชื่อว่าหุบผาสวรรค์นะเพื่อนทุกคนดูบรรยากาศภายในกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงน่าสนใจแค่ไหนสวยงามธรรมชาติมากเลยจริงๆครับ ภายในหุบผาสวรรค์แห่งนี้ก็จะประกอบด้วยอีก3ถ้ำใหญ่ๆด้วยกันนะครับเพื่อนทุกคนเราสามารถเข้ามาสักการะบูชากันได้เลยนะครับเริ่มด้วยเลยมีท่านปู่ฤาษีชีวกโกมารภัจจ์นะครับและพ่อปู่ศรีสุทโธให้เพื่อนๆได้สักการะบูชากันเลยนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่จะนำเพื่อนๆเข้ามาสักการะบูชากราบไหว้นะครับ ก็คือหลวงปู่มั่นหลวงปู่สดแล้วก็หลวงพ่อโสธรนะครับบริเวณจุดนี้นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสามารถกราบไหว้หรือขอพรเนี่ยก็จะสามารถประสบผลสำเร็จกับชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องต่างๆนะครับสามารถขอพรบูชาได้เลย จุดนี้นะครับจะเป็นจุดขอพรพญานาคราชนะครับ เราจะสามารถขอพรได้ทุกเรื่องเลยนะครับ ยกเว้นเรื่องความรักนะเพื่อนๆ จะเห็นว่านะครับมีพญานาคราชนะครับ ตั้งอยู่สวยเด่นเป็นตง่าเลย ให้เรากราบไหว้บูชาขอพรกัน และที่สำคัญนะครับมองลงไปด้านล่างจะเห็นโพรงพญานาคนะครับ บนเพดานถ้ำนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยหินงอกหินย้อยนะครับ สวยงามมากเลย เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเลยนะครับเพื่อนๆ จุดนี้นะครับเพื่อนๆ เราสามารถเคาะเพื่อขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะครับ จุดที่สำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับ จะพาเพื่อนๆเข้ามาชมก็คือ จุดรอยพระพุทธบาทนะครับ ว่ากันว่านะครับ สถานที่แห่งนี้มีพญานาคราชนะครับ มาเฝ้ารอยพระพุทธบาทแห่งนี้ไว้ด้วยนะครับ เป็นความเชื่อของคนโบราณที่เล่าขานกันต่อมานะครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราได้ชมบรรยากาศนะครับ ภายในหุบผาสวรรค์แห่งนี้แล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องล่องเรือลอดถ้ำกลับไปยังฝั่งเดิมที่เราเข้ามานะครับ บรรยากาศจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับเพื่อนๆทุกคน ไปเลยครับ
นี่แสดงว่าน้ำมันก็ต้องขึ้นถึงหน้าบ้านระวังหัวนะ
เบียร์ระวังหัวนะลูก
ก่อนเบียร์ป้ามันก่อนเลย ป้า
ล่องเรือกลับ ล่องเรือกลับฝั่งแล้ว น้องครับน้ำมันเคยท่วมแบบถึงเพดานไหม ไม่ถึงใช่ไหม สูงสุดแค่นี้เลยใช่ไหม นึกว่าแบบว่า <laughs> เคยท่วมแบบออกไม่ได้อะไรเงี้ย อ๋อ หัวกุ้ง ถึงแล้วน้องเบียร์ก้มหน่อยลูกก้มหน่อยเร็วก้มก้มก้ม ถึงแล้วโอ้สนุกไหมลูก สนุกไหมครับ โอเค
ลองกินนะ
พ่อขึ้นก่อนพ่อขึ้นก่อน
วันศีรษะนะครับค่อยๆครับค่อย
อึ๊บ ครับ
เดี๋ยวให้พ่อขึ้น
ๆทีละคนครับ
อึ๊บ ครับผมขอบคุณครับ
มารับตลอดนี่คือ
มาลูกมา หนึ่งสองอึ๊บนี่
เสร็จแล้วเมียแกปล่อย
โอ้ตรงนี้ ยืนรอแม่ตรงนี้ กุ้งกุ้ง
ระวังนะแนน แล้วเราจะไปรถยังไงนะ
ไป ไหนขอบคุณพี่ๆก่อนเร็วขอบคุณครับก่อนเร็วขอบคุณครับ
ตัง
ไปดู YouTube ช่องพี่ด้วยนะ KengJangClub
อยู่กันกี่ชั่วโมงเนี่ย เย็นๆขนาดอ๋อ เดี๋ยวมีไปเรียนมาตัดติดกันเหรอ หลบหน่อยหลบหน่อย มีร่มกลางไปรถไหม
ร่มเราไม่ได้เอามาใช่ปะ ฮะร่มเราไม่ได้เอามาใช่ปะ กางไปก่อนเลย
สำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครมีเวลาว่างสามารถแวะมาเที่ยวได้นะครับ วัดถ้ำเขาประทุน ตั้งอยู่ที่อำเภอเขาชะเมา จังหวัดระยองนะครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่อง KengJangClub ให้ด้วยนะครับเพื่อนๆ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปของผมนะครับ วันนี้ ไปแล้วครับเพื่อนๆ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ